นารี เล่าเรื่อง อาถรรพ์เจ้าป่า ประพันธ์โดย ไตรโศก อิมัง ปัตตตัง อธิฐามิ พรานบุญเปล่งวาจาเบาๆ ราวกับจะเปรยกับตัวเอง แล้วจึงกั้นหายใจ พลิกใบไม้ที่เห็นตรงหน้าให้หงายขึ้น เพ่งพินิจอยู่ครู่ จึงยันกายลุกขึ้นยืนและถอนหายใจยาว หันกลับมามองหญิงชรา ที่ร้องห่มร้องไห้ พิงตัวเองกับอ้อมกอดของหญิงสาว ที่คอยปลอบโยน ประคับประคอง ทั้งที่ตัวเองก็น้ำตานองหน้าเช่นกัน วันนี้แหละเจอแน่ แต่กูอยากให้ทำใจเอาเสียหน่อยนะ เจ้าป่าท่านปล่อยแล้ว แต่จะมีชีวิตหรือไม่ กูไม่รับประกัน คำพูดนั้นของพรานชลา ทำให้หญิงต่างวัยทั้งคู่ ปล่อยโฮสะอึกสะอื้นอีกครั้ง ทำไมว่าอย่างนั้นล่ะพราน ที่บอกว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่นั้น หมายความว่าอย่างไร ผู้ใหญ่ผัน เอ่ยถามเสียงเครียด เดินเข้ามาหาพรานชลา ผู้ซึ่งคนในหมู่บ้านต่างให้ความเคารพ ในฐานะพรานมือฉมัง คาถาอาคมแก่กล้าของหมู่บ้าน เอ็งก็ดูนั่นสิ สิ่งที่ใบไม้นั้นบอกแทบจะเป็นทุกอย่างแล้ว พรานบุญออกเสียงเครียด ชี้มือไปยังใบไม้ ที่ตนเพิ่งพลิก และเพ่งพินิจเมื่อครู่ ผู้ใหญ่ผัน ค้อมตัวไปข้างหน้า ก้มมองสิ่งที่พรานชราชี้นิ้วบอก ภาพที่เห็นก็คือ ใบไม้ที่แลดูสดใหม่ และใจกลางกลับมีเศษเนื้อและเลือดเน่า พร้อมหนอนตัวอ้วน ชอนชัยหน้าสะอิดสะเอียน ศาสตร์นี้ผู้นำชุมชนเคยได้ยินมาช้านาน ที่ว่าพรานที่เก่งกล้าคาถาอาคม ขณะใช้คาถาเปิดป่าเพื่อตามหาคน จะมีคาถาอีกบทหนึ่ง ท่องกำกับสำทับไปอีกรอบ เพื่อใช้อำนาจข่มเหงเจ้าป่า ให้บ่งบอกสถานะของบุคคลที่ตนเองต้องการพบ หรืออีกในหนึ่ง หากมั่นใจว่าเจ้าป่าท่านพาตัวไป ก็เป็นการใช้อำนาจบังคับ ให้เจ้าป่าผีสางปล่อยตัวออกมา ไม่ว่าจะเป็นหรือตายก็ตาม และพรานบุญ ชายชราหน้าเครียด ที่แบกปืนยืนอยู่ด้านหน้านี้ คือมนุษย์คนสุดท้ายในหมู่บ้านที่ได้รับสืบทอดวิชานี้ พรานรุ่นเดียวกันหรือรุ่นหลังไม่มีใครสามารถร่ำเรียนวิชานี้ได้สำเร็จ โดยว่าวิชาในการบังคับขู่เข็นสิ่งเร้นลับหรืออาถรรพ์ป่าที่ว่านี้ มันต้องใช้พลังจิตชั้นสูงเพื่อเรียกเอาพลังงานหรือดวงจิตของอาถรรพ์ที่แรงกว่ามาใช้งาน หากผู้ถือครองวิชา ควบคุมไม่ได้ สุดท้ายวิชานั้นจะย้อนกลับมาเข้าตัวและผู้ถือครองจะต้องจบชีวิตอย่างน่าอนาถ ความจริงจะบอกว่าพรานที่ร่ำเรียนวิชานี้สำเร็จมีเพียงพรานบุญคนเดียวก็ไม่ถูกนัก ต้องบอกว่าผู้ที่ร่ำเรียนแล้วสามารถถือครองและนำมาใช้ได้โดยไม่มีผลกระทบร้ายกาจกับตัวเองจนต้องสิ้นลม มีเพียงพรานบุญคนเดียวนั่นน่ะสิถึงจะถูก หลังจากที่ผู้ใหญ่ผันมองเห็นใบไม้นั้นก็ถอนหายใจหันกลับมามองสองหญิงต่างวัย แล้วพยักหน้าให้น้อยๆเป็นการบอกในๆว่า สิ่งที่พรานบุญพูดมานั้นไม่ผิดไปจากความจริงเลย และก็เป็นอย่างที่พรานบุญว่าเพราะหลังจากที่พรานชราผู้นี้ นำกลุ่มผู้ค้นหาลงพื้นที่ติดตามปูพรมหาในก้อน ซึ่งเป็นทั้งลูกชายและผัวของสองหญิงต่างวัย เพียงครึ่งชั่วโมง เสียงร้องเอะอะโวยวายและเสียงร้องไห้โฮปานจะขาดใจก็ดังขึ้น พรานบุญพาคนกลุ่มนั้นเดินไปยังหลืบหินห่างจากแนวป่าติดถนนเพียง สามสี่ร้อย เมตร ก็พบร่างของนายก้อนนอนอืดขึ้นหนอนไต่ยั่วเยี้ยส่งกลิ่นเหม็นเน่าคาวคุ้ง เขาน่าจะตายไม่ต่ำกว่า สี่ห้า วัน ซึ่งถ้านับเวลาตามที่เริ่มออกค้นหากันแล้ว หมายความว่า นายก้อนผู้นี้ตายตั้งแต่วันแรกที่หายตัวไปไม่ผิดแน่ ซึ่งมันแย้งกับคำให้การของชาวบ้านที่ออกมาเก็บเห็ดในบริเวณนั้น ที่บอกว่าเห็นในก้อนเดินไปเดินมา ราวกับกำลังค้นหาทางออกอยู่แถวนั้นเมื่อวันก่อน กลุ่มชาวบ้านที่ว่าซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน ต่างก็ส่งเสียงเรียกร้องดังลั่น แต่ในก้อนกลับไม่มีท่าทีว่าจะได้ยิน ยังคงก้มหน้าก้มตา เดินหาทางออกเป็นบ้าเป็นหลัง พวกเขาจึงตัดสินใจเดินตามในก้อนไปติดๆ แล้วแต่จู่ๆ ตัวชายหนุ่มที่หายออกจากบ้านมาสองสามวัน และใครๆ ต่างก็ออกค้นหาตัว กลับหายวับไปกับตา ทั้งที่ยังเห็นหลังไวๆอยู่แมบๆ นอกจากระยะเวลาที่มีคนบอกว่า พบเห็นในก้อนที่มีชีวิตอยู่ จะย้อนแย้งกับสภาพศพที่เห็นแล้ว สถานที่ที่พบศพอีกแล้วช่างน่าฉงน เพราะหลืบหินที่ว่ามันอยู่ห่างจากถนนดินแดง อันเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านสัญจรไปมาเป็นประจำ เพียงไม่กี่ร้อยเมตร และสถานที่ตรงนั้น ทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ต่างก็ค้นหาจุดนั้นหลายครั้งหลายครา แต่กลับไม่พบ พอขอแรงพานบุญ ชายที่พอเจ้าหน้าที่ได้ยินกิตติศัพท์ ต่างก็ส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อถือ ทำพิธีตามหลักวิชาที่เรียนมาเข้าช่วยเหลือ กลับหาเจอได้โดยง่าย ซ้ำยังอยู่ในสภาพซากศพ ดังที่พรานชราเปรยเอาไว้ก่อนหน้าอีกด้วย ลองได้เห็นกับตาเช่นนี้ เป็นใครก็ต้องเชื่อสนิท ไร้ข้อกังขา ศพของในก้อนถูกห่อผ้าดิบนำไปยังโรงพยาบาล เพื่อทำตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ขณะที่พานบุญและผู้ใหญ่ผันเดินออกจากป่าแถบนั้นเป็นกลุ่มสุดท้าย จู่ๆ พรานชราก็หยุดชะงัก หันกลับไปยังผืนป่าหนาทึบด้านหลัง และบอกกับผู้นำชุมชนวัยเดียวกันเสียงเครียด ยังไม่หมดเท่านี้หรอกผู้ใหญ่เอ้ย หลังจากนี้มันจะมีอีก อะไรหรือพาน ที่พูดนั่นหมายความว่ายังไง ผู้ใหญ่ผันหันไปถาม เมื่อเห็นว่าพรานชราเมื่อมองไปยังทางผืนป่าด้านหลังจึงมองตาม สิ่งที่เห็นทำเอาแทบลมจับ มือเท้าร้อนวูบวาบตัวชาดิก บนหลืบหินที่พบร่างไร้วิญญาณของในก้อน ผู้นำชุมชนวัยหกสิบเศษ เห็นชายแก่หลังงุ้มผู้หนึ่ง ยืนยิ้มเหี้ยมตาแดงก่ำ มองมาทางกลุ่มของตน ในมือถือเถาวัลย์หนาม ที่ปลายด้านหนึ่งทำเป็นบ่วงคล้องคอของในก้อนเอาไว้ ชายหนุ่มไม่ได้อยู่ในสภาพขึ้นอืดอย่างที่เห็นเมื่อครู่ เขามีสภาพเป็นคนปกติธรรมดา เพียงแต่นั่งคุกเข่า ก้มหน้ารำไห้สะอึกสะอื้น ชายแก่หลังงุ้มผู้นั้น ยืนยิ้มเหี้ยมอยู่ครู่หนึ่ง ก็หันหลังกลับหลืบหิน หายไปพร้อมกับกระชากเถาวัลย์หนาม ลากในก้อนตามไปในสภาพทุลู่ทุกัง นั่นมันอะไรนะพาน ผู้เฒ่าที่เห็นเมื่อครู่นั่น แล้วไอ้ก้อนที่ถูกล่าม จูงไปไม่ต่างจากวัวจากควาย นั่นคืออะไร นั่นละตัวการ พรานบุญตอบเสียงเครียดดังเคย คนแก่ที่เห็นนั่นแหละเจ้าป่า ผีป่าหรืออะไรก็ตามที่พวกเขาเรียกขานกัน มันมาแสดงตัวให้เห็นว่าเอาวิญญาณไอ้ก้อนไปเป็นบริวารสำเร็จ และมันยังบอกผ่านกระแสจิตอีกว่ามันจะมาเอาอีก หลังจากนี้จะต้องมีคนตายในป่านี้อีก และแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพาน เราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดเรื่องร้ายนี้ขึ้นอีกด้วยวิธีไหน คำถามด้วยอาการตื่นตระหนกของผู้ใหญ่ผัน พานชราไม่ได้ตอบ เพียงแต่ส่ายหน้าไปมาด้วยอาการเป็นกังวล ผู้ใหญ่ผันมองตามแผ่นหลังของพานชราที่ค่อยๆเดินจากไปอย่างช้าๆ พอนึกขึ้นได้ว่าตัวเองยืนอยู่กลางหมู่แมกไม้เพียงลำพังรั้งท้ายจากคนอื่น ก็เกิดขนลุกวูบวาบ ภาพศพของในก้อนและภาพของผีเจ้าป่าที่ลากวิญญาณของในก้อนหายเข้าป่าไป ยังตราตรึงอยู่ในมโนสติไม่สามารถสลัดให้หลุดออกไปได้ สองวันต่อมา พาน พานบุญอยู่หรือเปล่า เสียงตะโกนร้องเรียกเพียกหาพานชรา ดังอยู่ที่หน้าบ้าน เจ้าตัวขานรับจากหลังบ้าน วางมือจากงานพรวนดินปลูกสมุนไพรที่ทำอยู่ แล้วเดินออกมาหาอาคันตุกะ ที่ยืนเก้ๆกังๆ สีหน้าไม่สู้ดีอยู่ตรงรั้วหน้าบ้าน เมื่อเห็นว่าเป็นคนรู้จักกัน จึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย มีอะไรวะไอ้แสน เรียกเสียดังลั่นทุ่ง มีใครตายหรือไง ตายตายไหมไม่รู้จ้ะพาน แต่ถ้าหายละหายไปแน่ๆ นายแสนลูกเขยผู้ใหญ่ผัน บอกเสียงตื่น ใครหาย แล้วหายไปที่ไหน อะไรยังไง บอกให้กูเข้าใจ ไอ้จ้อยจ้ะพาน ไอ้จ้อยหายไป นายแสนเล่าว่า เช้าวันนี้เด็กจ้อยกับเพื่อนอีกสองคน บอกกับแม่ว่าจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดระโงง ซึ่งยามนี้กำลังผุดดอกให้เก็บได้เต็มผืนป่า ตัวคนเป็นแม่ก็เตือนนักหนาว่า อย่าได้เข้าไปยังบริเวณป่าที่พบศพในก้อน เพราะที่นั่นอันตราย เพิ่งจะมีคนหายแล้วถูกพบเป็นศพยังไม่ถึงครึ่งอาทิตย์ เด็กทั้งสามก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไม่ไปที่นั่น แต่ด้วยว่าผืนป่าที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์อาถรรพ์สดใหม่ที่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่เห็ดออกเยอะกว่าบริเวณอื่น ความโลภทำให้เด็กน้อยทั้งสามเลือกที่จะฝ่าฝืนคำสั่งและเข้าไปเก็บเห็ดที่นั่นแล้วหายตัวไป สาเหตุที่เชื่อว่าเด็กเหล่านั้นเข้าไปที่นั่นก็เพราะว่าพบรถจักรยานของพวกเขาจอดนิ่งสนิทอยู่ที่บริเวณทางเข้าป่า เพียงเท่านั้นพ่อแม่ของเด็กทั้งสามพากันปล่อยโฮเป็นลมครั้งแล้วครั้งเล่า คราวนี้ชาวบ้านและญาติพี่น้องเลือกที่จะขอความช่วยเหลือกับพรานชราจอมขมังเวทเป็นอันดับแรกแทนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ เพราะตามธรรมดาแล้วกว่าที่ตำรวจจะติดต่อกู้ภัยให้จัดทีมค้นหาก็ต้องรอให้บุคคลนั้นๆหายตัวไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสียก่อน ซึ่งพ่อแม่กลัวจะไม่ทันเวลากว่าเจ้าหน้าที่จะจัดทีมค้นหาเกรงว่าเด็กทั้งสามจะมีสภาพเช่นเดียวกันกับในก้อนไปเสีย สายวันนี้พอมีคนพบรถจักรยานของเด็กทั้งสามจอดอยู่ แล้วร้องเรียกแต่ไร้เสียงขานรับ จึงรีบแจ้งข่าวให้พ่อแม่เด็กและผู้ใหญ่ผันรับทราบ และมาตามพรานบุญไปช่วยตามคำสั่งของผู้นำชุมชนอย่างที่เห็นอยู่นี้ เฮ้อ ก็กูบอกแล้วว่ามันจะมาเอาไปอีก พรานบุญสบถออกมาเมื่อฟังเรื่องราวคร่าวๆจากปากของนายแสน ก่อนจะรีบปีนขึ้นบ้านเตรียมข้าวของที่จำเป็นและตรงไปยังป่าที่ว่านั้นทันที ใช้เวลาเพียงสิบกว่านาที สุดท้ายนายแสนและพรานบุญก็มาถึงที่เกิดเหตุ หลังจากที่ผ่านการจ้ำสุดฝีเท้าจนเหงื่อชุ่มแผ่นหลัง เอาอีกแล้วพาน ผู้ใหญ่ผันบอกทันทีที่เห็นหน้าพรานชรา ผู้มาใหม่พยักหน้าตรงไปยังชายป่าและจัดการทำพิธีเหมือนครั้งก่อนโดยไม่รอช้า พักใหญ่ๆที่พรานชรานั่งคุกเข่าหลับตาประนมมือ แล้วพลิกใบไม้ครั้งแล้วครั้งเล่า ที่สุดก็ลุกขึ้นยืนส่ายหน้า แสดงทีท่าเป็นกังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด ครั้งนี้ดูท่าจะไม่ง่ายเสียแล้วผู้ใหญ่เอ้ย กูมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่สิ ถ้าจะพูดให้ถูก คือมันปิดหูปิดตากูเสียสิ้นมากกว่า แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะพาน ผู้นำชุมชนคนที่เต็มไปด้วยคำถาม เอ่ยปากขอความเห็นอีกครั้ง พานชรานิ่งไปครู่ ก่อนจะหันมาหาผู้ใหญ่ผัน ในเมื่อมันปิดหูปิดตาไม่ให้ใช้คาถาอาคมค้นหา เราก็ต้องใช้วิธีบ้านๆนั่นละ ทางเลือกสุดท้ายและทางเลือกเดียว สิ่งที่พรานบุญบอกคือตนจะจัดทีมค้นหาเฉพาะกิจขึ้นในตอนนี้ ออกค้นหาตัวเด็กทั้งสามให้ไวที่สุด หวังว่าเด็กทั้งสามที่หลงด้วยอำนาจป่าจะไม่ไปไหนไกลเท่าใดนัก ร่องรอยก็ใช้วิชาพรานแกะเอา ยากเสียหน่อยแต่ก็ต้องเสี่ยง คนที่จะไปกับพรานบุญในครั้งนี้ มีนายแสน ลูกชายผู้ใหญ่ผัน และชายฉกรรจ์อีกเกือบสิบคน พรานชรายังออกคำสั่งให้ผู้ใหญ่ผัน จัดคนอีกชุดหนึ่ง อ้อมไปยังอีกฝั่งของภูเขาที่อยู่ไกลออกไป เดินค้นหาปูพรมเข้ามาเพื่อที่ทั้งสองทีมจะได้มาบรรจบกันที่ตรงกลางเขาพอดี คาดว่าวิธีนี้จะช่วยให้พบเด็กทั้งสามง่ายและไวที่สุด หากฝั่งใดฝั่งหนึ่งพบเจอเด็กแล้ว ให้ยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัดเป็นสัญญาณ แล้วให้มาพบกันที่จุดเริ่มต้นคือทางดินแดงที่จอดรถ แม้จะออกคำสั่งไปแบบนั้น แต่ในใจของพรานบุญกลับไม่มีความมั่นใจเอาเสียเลย เพราะข้อความที่ผีเจ้าป่าเขาสื่อสารครั้งที่แล้ว มันยังก้องกังวานอยู่ในมโนสติไม่จางหาย กูจะเอาอีก จะเอาอีกคนเดียว พรานชราทำพิธีบูชาครูบาอาจารย์อีกครั้ง ก่อนเดินทางค้นหาเด็กน้อยทั้งสามคนทันที แดดยามเพลสาดแสงเล็ดลอดผ่านหมู่แมกไม้ ให้เห็นเป็นร่มเงา คล้ายรอยด่างของผ้าสีตก ทั้งพรานชรา ทั้งคนหนุ่มที่ช่วยกันออกค้นหา พยายามใช้ทั้งสายตาและสมาธิ เพ่งมองไปตามซอกนั้น หลืบนี้อย่างตั้งใจ กะว่าการเคลื่อนไหวเพียงน้อยนิด ไม่ว่าจะเกิดจากสัตว์หรือคน ก็จะไม่คลาดสายตา จังหวะนั้นนั่นเอง เฮ้ยนั่นเด็ก เด็กอยู่นั่นไง ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดของพรานบุญ ร้องรั่น พร้อมทั้งชี้มือไปยังแนวป่าทึบด้านข้าง ทุกคนหันขวับไปมอง ก็เห็นเป็นหนึ่งในสามของเด็กน้อยผู้สูญหาย ยืนก้มหน้าอยู่ลิบๆ พอตะโกนเรียก เด็กคนนั้นกลับหันหลังเดินแทรกตัวผ่านต้นไม้ใหญ่ หายไปเสียเฉยๆ กำลังจะวิ่งตรงไปยังจุดนั้น เสียงร้องก็ดังออกมาจากอีกฝั่ง นั่นนั่นเด็กอยู่นั่น ทุกคนหันขวับอีกครั้ง ภาพที่เห็นคือเด็กคนเดิม ยืนก้มหน้าในอากัปกิริยาเดิม และเมื่อผู้ใหญ่ตะโกนเรียก ก็หันหลังเดินหายเข้าไปยังหมู่ไม้ใหญ่อีกเช่นเดิม มันเล่นเราแล้ว ทุกคนฟังนะ ไม่ว่าจะเห็นอะไร อย่าผีผามตามไปโดยลำพัง จะไปทางไหนให้ไปด้วยกันทั้งหมด ขาดคำของพานบุญ เสียงกู่เรียกก็ดังแว่วมาจากอีกฟากฝั่งของภูเขา เมื่อพากันเงี่ยหูฟังดูดีๆ แล้วก็รับรู้ว่าเป็นเสียงของผู้ใหญ่ผัน และเสียงนั้นก็เปล่งเป็นวาจาสั้นๆว่า เจอแล้ว พบตัวเด็กแล้ว นายแสนที่เดินเคียงข้างอยู่กับพานบุญ ยกมือขึ้นป้องปาก เตรียมตะโกน แต่พานบุญยังรั้งเขาเอาไว้เสียก่อน ยะ นั่นไม่ใช่เสียงผู้ใหญ่ จะไม่ใช่ได้อย่างไรพาน นั่นเสียงพ่อฉันจำได้ นายแสนแย้งขึ้นเลิกคิ้วสูง เพราะตนเองมั่นใจว่านั่นคือเสียงกู่เรียกของชายชรา ที่เขาไปสู่ขอลูกสาวมาทำเมีย อยู่บ้านเดียวกันมาเกินสี่ห้าปี จะจำเสียงของพ่อตาไม่ได้เชียวหรือ เสียงของไอ้ผู้ใหญ่น่ะใช่ แต่ไอ้ที่เป็นเจ้าของเสียงน่ะไม่ใช่ตัวมัน เป็นอย่างอื่น อย่างอื่น มันจะเป็นอะไรล่ะพาน นายแสนยังคงแย้งอีก พานชราส่ายหน้าด้วยอาการอ่อนใจ บอกว่าชุดของผู้ใหญ่ผันทำตามคำสั่งของตน คือออกค้นหาจากอีกฝั่งของภูเขา หากนับเวลาดูดีๆ ตอนนี้อาจจะเพิ่งไปถึงตีนเขาฟากนู้นเสียด้วยซ้ำ แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร ที่ผู้ใหญ่ผันจะส่งเสียงกู่เรียกบอกว่าพบเด็กแล้ว เพราะจุดที่พวกตนยืนอยู่ห่างจากตีนเขาฝั่งตรงข้ามไม่ต่ำกว่าสิบกิโล มันเป็นไปไม่ได้ที่เสียงกู่เรียกจะฟังถนัดชัดเจนเช่นนี้ หลังจากฟังคำอธิบายของพานชรา นายแสนก็นิ่งไป เมื่อสมองไตร่ตรองคำพูดนั้นเป็นที่เรียบร้อย ก็เกิดอาการโมโห จึงตะโกนด่าทอ ท้าทายผีป่าเจ้าเสียงดังลั่น ถึงแม้พานบุญจะพยายามปรามเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล มาสิวะไอ้ผีจันไร มาเจอกับกูตัวต่อตัวตรงนี้ อย่าเสือกมาแตะต้องลูกกูแบบนี้ ที่นายแสนโกรธเกรี้ยวแบบนั้น ก็เพราะว่าเด็กจ้อยไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขากับจำปาลูกสาวผู้ใหญ่ผันนั่นเอง ทั้งที่แม่เตือนแล้วเตือนอีกว่าอย่าเข้ามาในป่าแห่งนี้ แต่เด็กน้อยก็ไม่ฟัง สุดท้ายอาถรรพ์ป่าก็ลักตัวเขาเอาไปจนได้ มึงอย่าไปท้าทายปากดีมันแบบนั้น มันไม่เป็นผลดีอะไรขึ้นมาหรอก พานบุญพยายามปรามและเรียกสติ จะไปกลัวมันทำไมเล่าพาน นายแสนตะคอกถาม ผีจันไรแบบนี้โผล่มาฉันจะยิงมันตายอีกรอบ เขาโพ่งออกมาทั้งน้ำตาพร้อมก้าวเท้าไปข้างหน้า และแล้วจังหวะนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะเสียงโต้เถียงของตนกับนายแสนทำให้พรานบุญไม่ได้ยินเสียงหึ่งหึ่งที่ดังอยู่ใต้เท้า ทันทีที่ลูกเขยผู้ใหญ่ก้าวพรวดออกไปเพียงสองสามก้าว ตัวเขาก็ผุบหายลงไปในดินทันที ต่อมาก็เป็นเสียงหวีดร้องด้วยอาการเจ็บปวดและตกใจของนายแสน ปะปนมากับเสียงหึ่งหึ่งที่ดังระงมราวกับอยู่ท่ามกลางเครื่องจักรโรงงาน ไอ้แสน พรานบุญตะโกนลั่น พุ่งตัวเข้าไปคว้ามือนายแสนเอาไว้ไม่ทัน จังหวะนั้นพื้นดินใต้เท้ายุบยวบจนต้องชักเท้าถอยหลังกลับ พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่าขณะนี้เดินล่วงเข้ามาในอาณาเขตของต่อหลุมเข้าเสียแล้ว พื้นดินยุบตัวหายไปเป็นบริเวณกว้าง เส้นรอบวงไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เมตร มันเป็นโพรงต่อหลุมที่ลึกและใหญ่ที่สุด เท่าที่วิถีป่าของพรานบุญเคยพบ ทั้งหมดได้แต่มองนายแสนดิ้นทุรนทุรายร้องลั่น ด้วยความเจ็บปวด เนื้อตัวเริ่มแดงฉาน เพราะเนื้อหนังถูกฝูงต่อนับร้อยนับพัน รุมต่อยตอดกัดกินเนื้อ ทั้งที่ไม่น่าเป็นไปได้ ไม่นานเสียงของเขาก็เงียบหายแบบเดียวกับร่างกายที่หยุดเคลื่อนไหว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านายแสนตายแล้ว และตายต่อหน้าต่อตา ไม่มีใครสามารถช่วยได้ จังหวะที่พรานบุญกำลังนั่งเครียดอยู่นั่นเอง หางตาก็เหลือบไปเห็นเด็กน้อยสามคน นั่งคอตกพิงต้นตะแบกใหญ่ อยู่ไม่ห่างจากจุดนั้นเท่าใดนัก พรานบุญตรงรีเข้าไปดูอาการ ก็พบว่าเพียงแค่สลบไปเท่านั้น จึงได้ยิงปืนเป็นสัญญาณให้อีกฝั่งได้รับรู้ว่าพบตัวเด็กแล้ว จากนั้นจึงบอกให้คนกลุ่มที่เหลือ อุ้มเด็กทั้งสามออกจากบริเวณนั้นให้ไวที่สุด คล้อยหลังเพียงไม่กี่วินาที เสียงสะอื้นไห้ของใครบางคน บังคับให้พรานบุญหันขวับกลับไปมอง ภาพที่เห็นคือ ชายแก่หลังงุ้มคนเดิม ที่ยืนอยู่ในอากัปกิริยาเดิม เพียงแต่คราวนี้ คนที่ถูกพันธนาการ คือนายแสน ลูกเขยผู้ใหญ่ผัน ที่เพิ่งจะตายไปสดสดร้อนร้อนๆ ศพยังไม่ทันได้เน่า หรือส่งกลิ่นเสียด้วยซ้ำ <laughs> กูบอกมึงแล้วว่ากูจะมาเอาอีกคนเดียว ชายแก่คนนั้นบอกผ่านกระแสจิตก่อนจะหันหลังเดินหายเข้าป่าไป พรานบุญถอนหายใจส่ายหน้านึกไม่ออกว่าจะบอกกับผู้ใหญ่ผันและลูกสาวว่าอย่างไรดี ถึงสาเหตุที่นายแสนต้องตายไปต่อหน้าเกิดจากความประมาทหรือเกิดจากอาถรรพ์ป่าที่ตนไม่สามารถโต้ตอบหรือป้องกันได้ที่ฆ่าเอาชีวิตของนายแสนไป ตามที่ผีเจ้าป่าเขาบอกเอาไว้กันแน่ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอาถรรพ์เจ้าป่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนารีเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ